อึ้ง เจอตัวจริงมาเอง เท่ง เผยรักแรก พบรักปัจจุบัน ไม่มีเมียคนนี้ชีวิตไม่มีอะไรเลย จำได้ทั้งชื่อนามสกุล วีรกรรมเมียตีนิ้วหัก เท่งเถิดเทิง เผยรักแรก เจอตัวจริงมาเอง พบรักปัจจุบัน ไม่มีเมียคนนี้ชีวิตไม่มีอะไรเลย เท่งเถิดเทิงมาเล่าเรื่องราวความรักกับแจ๊สชวนชื่นในรายการรถวิวาห์ เผยถึงตอนมีแฟนคนแรกตอนป สี่ puppy love ถ้าคลิปนี้ถึงคนคนนี้ วันนั้นเขาแค่สิบขวบ เขาอาจจะยังไม่ได้คิดอะไรหรอก แต่เราสิบขวบ เริ่มมีความรู้สึกกับเพศตรงข้าม ความรัก เขาชื่อสิริมาบุญครอบ เขาอยู่ชั้นล่าง เราอยู่ชั้นบน แล้วมีร่องเขียนจดหมายแล้วหย่อนไป ครูชั้นนั้นเอามาอ่าน ครูขึ้นมาที่ชั้นเราเลย คนไหนอยากเจอสิริมาบุญครอบ อายเลย จบป สี่ มาเขาก็เรียนต่อ คนละโลกกันแล้ว จากนั้นมีคอมเมนต์เข้ามาบอก ขอบคุณนะคะที่จำกันได้ เห็นพูดกันครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้ว ทำเอาแฟนๆเข้ามาเซอร์ไพรส์ตัวจริงมาเองเลย